大家好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับแอมเหล่าซืออีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอมเหล่าซือจะมาสอนวลีหรือว่าประโยคภาษาจีน เรื่องของการแสดงความรู้สึก ความคิดเห็น การปฏิเสธ ไปดูกันได้เลยค่ะ 不行 不行 ไม่ได้ 气死我了 气死我了 น่าโมโหชะมัดเลย 我不喜欢他 我不喜欢他 ฉันไม่ชอบเขา 我没空 我没空 ฉันไม่ว่าง 我没有时间 我没有时间 ฉันไม่มีเวลา 我不干了 我不干了 ฉันไม่ทำแล้ว 很不公平 很不公平 ไม่ยุติธรรมเลย 我不同意你的意见。我不同意你的意见。ฉันไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของคุณ 安静点。安静点。เงียบหน่อย 别问我。别问我。อย่าถามฉัน 别捣乱。别捣乱。อย่ากวนน่า 别拿我开心。别拿我开心。อย่ามาล้อเล่นกับฉันนะ 我同意。我同意。ฉันเห็นด้วย 我不同意。我不同意。ฉันไม่เห็นด้วย 我也一样。我也一样。ฉันก็เหมือนกัน 我明白了。我明白了。ฉันเข้าใจแล้ว 我不明白。我不明白。ฉันไม่เข้าใจ 随便你吧。随便你吧 แล้วแต่คุณเลย 让我来。让我来 ให้ฉันทำเอง 我反对这个意见。我反对这个意见 ฉันคัดค้านความคิดเห็นนี้ 你自己做吧。你自己做吧 คุณทำเองเถอะ 听你的。听你的 เอาตามที่คุณพูดเลย 由你决定。由你决定 แล้วแต่คุณตัดสินใจ 我改变主意了。我改变主意了 ฉันเปลี่ยนใจแล้ว 我真倒霉。我真倒霉 ฉันโชคไม่ดีจริงๆเลย 很尴尬。很尴尬 น่าอึดอัดใจชะมัด 很无聊很无聊 น่าเบื่อมาก 我很伤心我很伤心 ฉันเสียใจมาก 我很难受我很难受 ฉันรู้สึกแย่มาก ประโยคนี้จะรู้สึกแย่ไม่ค่อยร้ายแรง บอกความรู้สึกไม่สบายทางร่างกายจิตใจเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้ร้ายแรงมาก ประโยคต่อไป我很难过我很难过 ฉันรู้สึกแย่มาก อันนี้เป็นรู้สึกแย่ที่แบบร้ายแรงนะคะ กระทบจิตใจทำให้แบบร้องไห้ออกมาได้อะไรเงี้ย ให้ใช้หนานกั้ว แต่ถ้าไม่ค่อยร้ายแรงก็ให้ใช้หนานโชเมื่อกี้นะคะ我很开心我很开心 ฉันดีใจมาก 我很高兴我很高兴 ฉันตื่นเต้นมาก ไว้บอกความรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าดีใจนะคะ 我很紧张我很紧张 ฉันตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นแบบประหม่าอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามีความกังวลหรือว่ามีความหมายในแง่ลบให้ใช้คำว่าจินจาง 我很害羞。我很害羞。ฉันอายมาก 我很懒。我很懒。ฉันขี้เกียจมาก 我很满意。我很满意。ฉันพอใจมาก 我很着急。我很着急。ฉันร้อนใจมาก 我怀疑是他出卖了我。我怀疑是他出卖了我。ฉันสงสัยว่าเขาหักหลังฉัน 怀疑คือสงสัยนะคะ 我做错了。我做错了。ฉันทำผิดไปแล้ว 吓死我了。吓死我了。ตกใจหมดเลย 我很羡慕你。我很羡慕你。ฉันอิจฉาคุณจังเลย อิจฉาในประโยคนี้ไม่ได้มีความหมายในแง่ลบนะคะ แต่แฝงในชื่นชมที่เห็นคนอื่นได้ดีและอยากได้ดีบ้าง 我很嫉妒。我很嫉妒。ฉันอิจฉา อันนี้อิจฉาแบบริษยานะคะ อิจฉาในแง่ลบแบบโกรธแค้นนะไม่พอใจที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าตัวเองเนี่ยค่ะ 我很担心。我很担心 ฉันเป็นห่วงมาก 真可惜。真可惜 น่าเสียดายจัง 太遗憾了。太遗憾了 น่าเสียดายจัง ประโยคนี้นะคะจะเอาไว้ใช้กับเรื่องของตัวเองที่ไม่เป็นไปตามคาด แต่ 真可惜 อันนี้ใช้แสดงความเสียดายต่อเรื่องที่เกิดกับคนอื่นค่ะ 太让人失望了。太让人失望了 ช่างน่าผิดหวังจริงๆ 真的吗？真的吗？จริงเหรอเนี่ย 头好痛。头好痛 ปวดหัว คำนี้ไม่ได้หมายถึงการเจ็บปวดนะคะ อาการเจ็บปวดนะคะ แต่จะใช้พูดถึงเรื่องที่แบบน่าปวดหัวหรือเรื่องยุ่งยากนะคะ อย่างเช่นว่างานเยอะมากปวดหัวอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ